สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องพี่จารย์ลุยเดี่ยวนะคะ วันนี้ก็จะพามาหาเห็ดค่ะ มาหาเห็ดปวก ลองเบิ่งดูจ้าว่ามื้อนี้สิได้หลายหรือบ่หลายส่ำใด มาลุ้นนำกันนะจ้า ไปกันเลยจ้า จ้า มาเบิ่งจ้า พ้อแล้วจ้า นี่ล่ะจ้า เห็ดปวก โอ้ ดอกใหญ่ๆ งามๆ จ้ะ จัดการเก็บเลยจ้ะ กอนี้ได้ส่ำนี้ล่ะจ้ะ เบิ่งจ้ะ เบิ่งกอนี้จ้ะ กำลังออกเลย พุ้นน่ะจ้ะ อีกหมู่หนึ่งจ้ะ พุ้นจ้ะ โอ้ คักจ้ะ ไป เดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อนจ้ะ โอ้ คักอยู่จ้ะ พี้ อ้าว อันนี้ถมไว้ก่อนจ้ะ ถมไว้ก่อนจ้ะ อันน้อยๆ มื้อลุนมาเอาใหม่จ้ะ มาเอาหมู่นี่จ้ะ โอ้ อันเหลือเดือนมื้อนั่นล่ะจ้ะ โอ้ ฝนตกใส่มันเละเนาะ เป็นหยังดอก เป็นเชื้อต่อไปอันนี้ อันเหลือเดือนมื้อนั่นแหละจ้ะ ป๊าด โอ้ อ่อนซ้อนหลายจ้ะ ฝนตกใส่มันกะสิออกสีเละๆ แน่ล่ะจ้ะ เบิ่งจ้ะ โอ้ ดอกกำลังงามจ้ะ ฝนตกใส่มันกะสิเป็นจั่งซี้จ้ะ มันจะช้ำแน่ล่ะเละเห็ดนะ เบิ่งจ้ะ ช้ำอยู่จักหน่อยจ้ะ เห็ดมันโดนฝนเนาะ กะช้ำแน่ เบิ่งจ้ะ โอ้ ดอกนี่งามดี กำลังส่ำเนี่ยละ มักประมาณนี้จ้ะ อ่อนซ้อนจ้ะ ทางนี้ก็หมดแล้ว ไปหาเพิ่นต่อจ้ะ จ้ะ ก็ได้พอส่ำนี้แหละจ้ะ ในป่านี่ก็สิได้ส่ำนี้แหละจ้ะ เดี๋ยวตีนมันเป็นขูดดินออกทีหลังเนาะ ตอนนี้ไปหาก่อนจ้ะ เห็ดเผิ้งจ้ะ โอ้ อันนี้เอาไว้เป็นเชื้อจ้ะ เอาไว้เป็นเชื้อ ปาดเบิ่งจ้ะ เห็ดน้ำหมาก โอ้ย ออกสิเฒ่าแล้วเนาะ บานคักบานแน่ ทางพุ้นก็มีอีกอยู่จ้ะ พุ้น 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 เห็นบ่เนี่ย อ๋อ ปาด เอาจนว่าบานปานนี้เนาะ ปาด เบิ่งจ้ะ เบิ่ง โอ้ย เฒ่าแล้ว คักอีหลีจ้ะ ใหญ่อีหลี โอ้ อ้าย เสียดาย เสียดายเนาะ จ้ะ โอ้ เห็ดนาแหล่จ้ะ โอ้ ดอกกำลังงามเลยจ้ะ เห็ดแกบจ้ะ เบิ่งจ้ะ <laughs> ซ่อนตัวดีดีจ้ะ เห็ดน้ำหมากจ้ะ งามๆ อยู่จ้ะ ทางพุ้นก็มีจ้ะ พุ้น จ้ะ ปาด สองดอก คักอยู่จ้ะ อ้าว พุ้นอีกจ้ะ โอ้ ใกล้ๆ กันเลยจ้ะ โอ้ย ฝนมันตกแน่ล่ะ มันอยากสิเฒ่าแน่ อยากสิผุแน่ล่ะจ้ะ พุ้นจ้ะ ใกล้ๆ กันมีอีกอยู่ เห็นจังซี่ได้ดอกมันยังแข็งดีอยู่จ้ะ เจอแล้วจ้า เห็ดนาแลจ้ะ โอ้ สาม ปาด กลุ่มหนึ่งเลยจ้ะ ปาดโถ เบิ่งจ้ะ ปาด มันโดนฝนแน่ล่ะจ้ะ อ๋อ ก็เลย ดอกบ่ค่อยงาม ห้าดอก จุดเดียวเลยจ้ะ ฮะ เก็บจ้ะ ป๊าด โดนฝนแน่ก็สิจั่งซี้ล่ะจ้ะ เสียดายเนาะ คันบ่โดนฝนนี่ก็สิงามคักอยู่เด้ ป๊าด เบิ่งจ้ะ โอ้ เห็ดหน้าแหล่จ้ะ คักอีหลีจ้ะ หมู่นี่ หมู่นี่เด้อจ้ะ เนี่ย โอ้ย โดนฝนจ้ะ พุ้น อันนี้เป็นหมู่เด้อจ้ะ โอ้ย ถ้าบ่โดนฝนสิงามปานใดเนาะ คักอีหลีจ้ะ เสียดายหลาย เสียดายหมู่นี่เนาะ เต็มตาแท้ เฮ้ย เสียดาย เสียดาย เดี๋ยวไปเลือกเอาก่อน ได้จักดอกก็เอาละ จ้า มื้อนี้ก็พอได้ใส่แลงอยู่จ้ะ โอ้ย ได้ถ้วยบักใหญ่จ้ะ ได้เห็ดหน้าแหล่ เห็ดหน้าขาว เห็ดน้ำหมากจ้ะ เออ คักอยู่จ้ะ มื้อนี้ มาได้เห็ดปวกหมู่หนึ่งจ้ะ นี่ เฮ็ดแล้วแล้วก็งาม งามอยู่จ้ะ งามอยู่ ตอนเอาเนาะ มันนั่นโดนฝนเนาะ มันก็สิเปื่อยแน่ล่ะ หมู่เอาได้ก็เอา หมู่เอาบ่ได้ก็ไว้ก่อนล่ะจ้ะ อ้าว มื้อนี้ก็สรุปผลมาก็ได้หลายอยู่จ้ะ โอ้ ได้ถาดบักหนึ่งแหละเนาะ จ้ะ ต่อไปก็สิได้เฮ็ดสู่พี่สู่น้องกินต่อไปละจ้ะ มื้อใด จั่งใดมื้อนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพี่จารย์ลุยเดี่ยวด้วยนะคะ วันนี้ก็ลาแต่เพียงเท่านี้จ้า ติดตามกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ